เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เวลาสวดมนต์พิเศษ ถวายรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ แล้วก็มหาเจดีย์แทนคุณปฐพี มหาเศวตฉัตรธรรมราชา โพสุวรรณนะ ก็วันนี้ก็ ครบรอบแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ครบรอบ คือ 28 วัน นะพอหกล้มเนี่ย ลื่นล้มเนี่ยวันอังคาร ที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ลื่นล้ม ทำให้ เนี่ยเอา ฝ่ามือเนี่ย ข้างขวาเนี่ยค้ำ ทำให้ ปวดไปหมดนะทั้งแขนขวา ปรากฏว่า วันนี้ ตอน ก่อนจะลุกมานี่แหละนะ ยังฝันอยู่นะตื่นฝันว่า เป็นการรักษาแบบหนึ่ง เป็นยาขนาดเดียวเลย นะเรียกว่าปึ๊กเดียว รอด พ้นภัยนะ ก็คือ เหมือนเรามีโรคมีภัยไข้เจ็บอยู่กับตัวเรา อวัยวะ ของเรามัน ไม่สมบูรณ์ นะมันทำงานไม่ดี ก็ไปเหมือนกระตุ้น อย่างแรง ที่ฝ่ามือขวา กระตุ้นแบบ นะปวดไปเป็นเดือนนะกระตุ้นอย่างแรง ว่ามันเป็นการกระตุ้นให้ เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราได้ทำงาน นะไม่ว่าจะเลือดน้ำเหลือง อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะ เหมือนกับกระตุ้นด้วย ยาขนาดเดียว นะท่านก็บอกไว้งั้นนะ เป็นการรักษา อย่างหนึ่ง แต่ว่าอย่าไปทำนะ อันนี้เป็นเฉพาะนะบอกว่า เนี่ย พวกที่ กระตุ้นโดยยาขนาดเดียว ก็มาก็ได้รับการกระตุ้น ลื่น ล้มก็เอาแขนเนี่ยขวาเนี่ยค้ำนะฝ่ามือเนี่ยป๊บนะ มัน ปวดหนักมาก จนวันนั้นเนี่ยไม่สามารถจะจับช้อนฉันอาหารได้ แต่มันก็เป็นการกระตุ้นนะ ส่วนต่างๆของร่างกายของเรา ให้เกิดการ รักษา นะเซลล์ต่างๆในร่างกาย เลือดน้ำเหลือง ตับปอดหัวใจ กระตุ้นหมดนะ ปุ๊บเดียวนี่เหมือนกับ ไปสูดหนักเลย นะแต่เมื่อเนี่ยก่อนจะมาสวดเนี่ย ก็ฝันว่า เขาบอกว่า พวกที่ได้รับยาขนาดเดียว แล้วก็ รอด ทุกวันนี้จะเห็นคนเป็นเยอะนะ ก็คือหลับ นอนแล้วก็หลับไปเลย นะเป็นเหมือนโรคหัวใจอ่ะ นะโรคหัวใจ โรคที่มันเกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับ น้ำนะในตัวเลือดเกี่ยวกับเลือดข้นเกินไป หรือปอดไม่ทำงาน ม้ามไม่ทำงานตับไม่ทำงาน เนี่ย การกระตุ้นครั้งนี้ก็เหมือนกับทำให้ น้ำเหลืองทำงานตับทำงานปอดทำงานอะไรทำงาน นะก็จะดีขึ้นนะโอ้โหนะ ปวด <laughs> แต่ว่าก็รู้โอ้โหเราเนี่ยโชคดีนะเขาไม่ได้ว่าทำร้ายเรานะเนี่ยเขารักษา เนี่ย แต่โอ้โหกระตุ้นแรงๆเลยตรงนี้โยม เนี่ยฝ่ามือรับเต็มๆนะ แต่ก็ฝันไปโอ้โหเขาช่วยรักษาเรานี่นะ เป็น พลัง จักรวาลเขานะ รักษา เพื่อให้ ปอดตับ เซลล์ต่างๆม้ามนะหัวใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างกายเรามัน กระตุ้น ในการป้องกันภัย ป้องกันตัว มันกระตุ้นโดยอัตโนมัติ ของมันเอง นะเอาละได้เวลาสวดมนต์พิเศษแล้ว อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคมนการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ให้ดูพระจันทร์หน่อยนะพระจันทร์วันนี้พระจันทร์เห็นชัด พระจันทร์เห็นชัดมากนะ พระจันทร์อยู่ตรงข้าง ข้างเสานี่แหละนะ น่าจะข้างเสานี่แหละพระจันทร์นะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ จตุราสีติสัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธปูชา ธัมมปูชา สังฆปูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ จตุราสีติสัสสะสุธัมมา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ จตุราสีติสัสสะสุธัมมา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Tivākhabbato buddhaṃ sādhuppavate thā satthirasāma saṃsaripu ro tānuṭāthu vikaloto khāsu no pañcam rajaca vitho buddhasammā samhaṃ ravākappaso piti. Irajjā khatarasā tihaṃ caturo dinaṃ pi samralo pussa phut somānākāriṭṭhātho phāsaṃ saṃvisate bha kha phut bandhu dhammakha vādo no amavā visu nussānuti.
Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca dvādasavassāni cintayiṃsu sadevakā cirassaṃ cintayantāpi neva jāniṃsu maṅgalaṃ. Cakkavāḷasahassesu dasasu yena tattakaṃ kālaṃ kolāhalaṃ jātaṃ yāva brahmanivesanaṃ. Yaṃ lokanātho desesi sabbapāpavināsanaṃ yaṃ sutvā sabbadukkhehi muccantāsaṅkhiyā narā. Evamādiguṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhitā. Ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ.
Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitāsevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇi sappaṭibhi ajjhatta rājasūkara-mahisa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā, pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he.
Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampino tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu.
ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาวิรุณิจันทานิพพันติธีรายถายัมปฏิโปอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิปันตลิเค ตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังพุทธังนามัสสามะสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิปันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูจิตัง ธัมมังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิปันตลิเค ตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังสังฆังนามัสสามะสุวัติโหตุ อุณเกอุตกังวุฒังยถานินังปวัตติเอวเมวะโตทินังเปตนะอุกปติ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตนะอุกปติ ฝนตกลงบนที่ดอนน้ำก็จะไหลไปในที่ลุ่มฉันใดทานที่บุคคลในแล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห่วงน้ำเต็มอย่างสาครให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใดทานที่บุคคลในแล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน โสลสมังกลันเจวนวโลกุตระธัมมาจตโรจมาทีปาปัญจพุทธามามุนี เตปิตกาธัมมคันธาจกามาวจราเทวาปัญจทัสสะภเวสจังทัสมังสีละเมวจะ เตระสจตุตังคานิปาติหรจะทวาสเอกเมรุสุราธาดาเวจันโดสุริโยตถาสัตตาสัมโพชฌังคาเจวะจุตตาจักวัตติจะเอการาสาวิสนุราชาสัพเพเทวามังปาลิสัพทาเอเตมกลเตเจนะสัพพสุทธิปวันตุเม อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนังตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลไกโตทีปังกโรชุติตโร โกนทัญโยชนะปาโมโขมังกโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโร เรวโตราติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมาทัสสีสุตโมปัตุโมโลกปัจโจโต นารโทวารสารถีปาทุตโรสัตตสารโรสุเมโทอปาติปุกโล สุชาโตสัพพโลกโกปิยตัสสีนราสโพอัตตัสสีการุณิโกธรรมทัสสีตโมนุโทสิตโทสโมโลเกติโสจวัตตังวโร พุทโธจรโทพุทโธวิปัสสีจานุปโวสิขีสัพไพโตสัตถาเวสภูสุปตายโกกากุสันโตสัตวาโหโกนาคมโนรณโถกัสสโปสีสัมปันโนโคตโมสักยปุงกโวเตสาหังศิรสาปาเทวันตามิปริสุตเมวาจสามนสาเจวันทาเมเตตังเตสยเดอาสเนธาเนกัมมาเนจาปิสัพปทา Taṇhaṅkara medhaṅkara saraṇaṅkara dīpaṅkara koṇḍañña maṅgala sumana revata sobhita anomadassī padumo nārada padumuttara sumedha sujāta piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattha tissa phussa vipassī sikhī vessabhū kakusandha konāgamana kassapa gotame namāmihaṃ. Om paṭhavī koṅkhā bhummā devā namāmihaṃ. Nama pāda ขอพระพุทธคุณของพุทธเจ้า 28 พระองค์ และคุณของแม่พระธรณีจงมารวมกันเป็นตบะ เป็นพลปัจจัย ข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติดังเดิม ให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะอันเป็นมงคลในการทุกเมื่อเทอญ Ma a u trini siṅghe sattha vipāsu sattanāge āpamācuppapañca bhejjaru kañceva nama bhadda catu devā isvā su su svā isavaccharājā dhīmasaṅkhu pañca issarā nameva ca mi ekayakkkhā asaṃ visulo bhūsaru bhupā nava devā sahassatrī pañca brahmā sampatti buddho dve rājā se bhūsavā setā se attarantā namo buddhāya pañca buddhā namāmihaṃ. บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในอดีตชาตินับชาติไม่ถ้วนเป็นอเนกชาติและปัจจุบันในชาตินี้ ขอยกถวายพระพุทธเจ้า 28 พระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพระพุทธเจ้า 28 พระองค์เป็นพุทธบูชา แล้วนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ขอพลังแห่งบุญกุศลช่วยให้อัตภาพร่างกายนี้ กายสังขารนี้ จิตวิญญาณนี้ จงมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ อยู่รักษาสถานที่แห่งนี้ และรักษาพุทธศาสนาให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราช พระกาฬชัยศรี เจ้าหอกลอง เจ้าเจ็ดคุก พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ขอให้ทุกท่านนะ แล้วก็โยมพ่อโยมแม่ ปู่ย่าตายาย ปู่ทวดย่าทวด ตาทวดยายทวด ญาติทั้งหลายในทุกองค์ตระกูล เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาที่รักษาตัว เทวดาที่สวยยุ เทวดาที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรม ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านนะ มาโมทนาบุญที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ทุกคนนะ โมทนากัน แล้วขอให้พ้นจากทุกข์ มีความสุขกันทุกๆคน นะโมพรหมจักรวาลังภวันตุเมนะโมพรหมจักรวาลัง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 ตุเม โอมณีปัดหุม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 โอมณีปัดเมหุม พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องของภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นพึงปรารสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร ก็ เรียบร้อยแล้ว พระจันทร์หายไปแล้วนะ ลงไปแล้ว พระจันทร์ลงไปแล้วนะเราก็มาที่เดิม ก็เหมือนกับได้สวดมนต์นะ แล้วก็ตั้ง ถังน้ำไว้ด้วยนะน้ำไว้เหมือนกับเราสวด น้ำพุทธมนต์เลยนะ เหมือนทำน้ำพุทธมนต์ไว้ นะ ไว้อาบเองได้เลยนะทำเองก็คือ รัตนสูตรนะรัตนสูตรกับ มงคลสูตรเนี่ยแล้วก็บทต่างๆเนี่ยมงคลทั้งนั้นนะมงคลโสรสนะ เนี่ย เป็นเห็นเป็นอ่างน้ำข้างหลัง อ่างน้ำ โบราณเขาก็อย่างเงี้ยนะเขา หาบน้ำมาใส่ตุ่มเขาก็ได้มนต์ไปด้วย ก็ทำให้น้ำศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกับพระอานนท์ที่ ถือขัน เดินประพรมที่เมืองไผ่สาลีก็สาธยายรัตนสูตรนี่แหละ นะระลึกถึง เนี่ยพระคุณทั้งหมดในรัตนสูตรนี่ก็เป็นพระคุณของ พระพุทธเจ้า นะพุทธคุณเนี่ยมี พุทธคุณก็รัตนะนะ ยังกิจิ วิตังหิทวาอุรังวาสักเคสุรัตนะนันพุทธคุณ นะแล้วก็มาวนัปปคุมเพ แล้วก็วโรวรัญยูนะพุทธคุณมีอยู่3 ตอน ธรรมคุณมีอยู่2 ตอนนะ เยปุคลากับเยสุปยุตตา ไม่ใช่ ยะขยังวิราคังกับยามพุทธเศรษโธนะ ส่วนสังฆคุณก็ ตั้งแต่ เย puggalā นะ แล้วก็ ye suppayuttā และ yathin และ ye ariyasaccāni แล้วมา sahāvassa แล้ว kiñcāpi แล้วมา khīṇaṃ คิดดูสิเยอะนะ Ye puggalā, ye suppayuttā, yathin, ye ariyasaccāni แล้วก็ sahāvassa, kiñcāpi แล้วก็มา khīṇaṃ เจ็ด สังฆคุณมีเจ็ด แล้วท้าวสักกะจอมเทพก็มาอีกอย่างละหนึ่งนะ ที่ yānīdha bhūtāni นะ หลังหมดหลัง เอาละ โมทนาสาธุนะ เราได้ความรู้ได้สิ่งต่างๆ ได้สิ่งที่ดีนะ ในแต่ละวันละวันนะ พยายามนะ เก็บสิ่งที่ดีไว้นะ ให้กับตัวเอง ชีวิตตัวเอง เพราะเราทำเองเราก็ได้เองนะ โมทนาสาธุทุกท่านทุกคน